การเทรดแบบ reversal หรือเทรดกลับตัวเนี่ย เราจะต้องเทรดยังไง เราจะต้องดูอะไรบ้าง สวัสดีครับ มาริน Uptrend นะครับ และคลิปนี้ผมจะมาบอกวิธีการเทรดแบบกลับตัวนะครับ ถามว่าเป็นการเทรดแบบสวนไหม อันนี้แยกระหว่างการเทรดสวนเทรนด์กับการเทรดกลับตัวก่อนนะ การเทรดกลับตัวเนี่ย เราอาจจะไม่จำเป็นต้องสวนเทรนด์ก็ได้นะครับ แต่ว่าเราเทรดไปตามเทรนด์ก็ได้นะครับ ซึ่งส่วนใหญ่เราก็มักจะเทรดตามเทรนด์อยู่แล้ว เพราะว่าอ่าฝั่งที่เป็นของอ่าฝั่งที่เป็น movement ของเทรนด์เนี่ย มันจะเป็น move ที่ใหญ่กว่า move ที่เป็น move ย่อใช่ไหมครับอ่ะคลื่นที่เป็นคลื่นเดียวกับทิศทางเดียวทิศทางหลักเนี่ย มันจะยาวกว่าคลื่นที่เป็นคลื่นย่อหรือ correction wave ถูกไหมครับ เพราะฉะนั้นเราอาจจะใช้การเทรดกลับตัวไปตามเทรนด์ก็ได้ แสดงว่าเราจะต้องเทรดสวนเทรนด์ย่อยถูกไหมครับ เราจะต้องเทรดสวนเทรนด์ย่อยแต่ไปตามเทรนด์หลักนะครับ อันนี้แยกเข้าใจแล้วเนาะระหว่างการเทรดกลับตัวกับการเทรดสวนเทรนด์กลับตัวคือราคามันกำลังจะกลับตัวนะครับ ส่วนการสวนเทรนด์คือการที่เทรนด์เป็นขาขึ้น แต่เราไปเทรดฝั่งขายหรือฝั่ง sell ลงมานะครับ นั่นคือการสวนเทรนด์นะ เดี๋ยววันนี้ขอใช้กราฟตัวนี้เป็นตัวอย่างนะครับ เพื่อให้ทุกคนเข้าใจได้ง่ายขึ้นอ่ะให้ทำความเข้าใจก่อนตรงนี้นะครับ สมมติว่าตรงเนี้ยเราเห็นว่าเทรนด์มันเป็นขาลงใช่ไหมอ่ะการเทรดสวนเทรนด์เนี่ยก็คือการเทรดจากเดี๋ยวนะเทรนด์ขาลงใช่ไหมครับเทรนด์ขาลงก็คือ move ที่เป็น impulse เนี่ยแรงขายเนี่ยมันเยอะกว่าใช่ไหมครับมันเยอะกว่าที่เป็นฝั่งย่อเนี่ยฝั่งย่อมันจะย่อนิดเดียว แต่ฝั่งขายเนี่ยมันจะขายแรงกว่า เพราะฉะนั้นการเทรดฝั่ง buy หรือฝั่งซื้อเนี่ยคือการเทรดสวนเทรนด์แต่การเทรด sell นะครับคือการเทรดตามเทรนด์โอเคนะ อันนี้ทุกคนกลับไปดูเรื่องเทรนด์ได้นะครับ เรื่องของโครงสร้างตลาดเนาะแล้วก็ถ้าเราจะเทรดตามเทรนด์นะครับอ่าเราอาจจะเทรดเป็นฝั่ง sell บริเวณตรงนี้ก็ได้เห็นไหมครับ มันมีจุดกลับตัวอยู่ข้างบนอ่าจุดสวิงจุดกลับตัวต่างๆ อันนี้คือการเทรดตามเทรนด์นะครับอ่ะพอเข้าใจเรื่องตามเทรนด์สวนเทรนด์แบบเห็นภาพแล้วเนาะต่อไปผมจะพูดถึงเรื่องของ reversal นะครับหรือการกลับตัว การเทรดกลับตัวเนี่ยเราจะต้องดูอะไรบ้าง วันนี้จะใช้ตัวนี้แหละยกตัวอย่างนะครับ สมมุติว่าอันนี้เป็นการเทรดกลับตัวแบบสวนเทรนด์นะครับ สมมุติว่าอันนี้เป็นการเทรดกลับตัวแบบสวนเทรนด์ก่อนอื่นก็คือเราจะต้องหากรอบโครงสร้างของราคาก่อนถูกไหมครับอ่ะเดี๋ยวนะอัปเดตกรอบโครงสร้างแป๊บหนึ่งอ่ะลองตีเอาสมมุติว่ากรอบตรงนี้มันเป็นขาลงใช่ไหมครับ ตอนนี้กรอบราคาเนี่ยเป็นขาลงอยู่ แล้วราคาเนี่ยมันก็อยู่ที่โซนล่างใช่ไหมครับ อยู่ที่โซนล่างก็คือโซนที่น่าจะเป็นของถูกใช่ไหมโซนที่เราเรามองนะครับ อันนี้มุมมองแต่ละคนก็ไม่เหมือนกันนะ เราอาจจะมองว่ามุมมองตรงนี้อ่าเราอาจจะมองว่าโซนข้างล่างเนี่ยเป็นโซนของถูกที่อาจจะมีจังหวะให้เข้าซื้อขึ้นไปนะครับ แต่ว่าเราก็ต้องการเทรดแบบที่ราคามันจะกลับตัวขึ้นถูกไหมครับ ที่ราคามันจะกลับตัวขึ้นอ่าเราจะต้องดูอะไรบ้างตรงนี้นะครับ จะกลับตัวขึ้นเนี่ย เราก็จะต้องดูพวก price action หรือว่าพฤติกรรมที่เป็นแรงซื้อต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นอ่า pattern กลับตัว แท่งเทียนกลับตัว แท่งเทียนแรงซื้อ หรือว่าอาจจะเป็นการย่อ time frame มีหลายวิธีในการดูมากนะครับอ่าหรือบางทีเราอาจจะใช้ indicator ในการดูร่วมด้วยก็ได้นะครับ อย่างเช่น อาร์ เอส ไอ ใช่ไหมครับ อย่างเช่น อาร์ เอส ไอ อ่าเราจะใส่ อาร์ เอส ไอ ขึ้นมา อันนี้เป็น อาร์ เอส ไอ สิบสี่ นะ เอ ที อาร์ ไม่ต้องมองนะครับ มันเป็น indicator อีกตัวหนึ่งที่เราดูค่าเฉลี่ยของความผันผวนในช่วงเลข ยี่สิบ ก็คือในช่วง ยี่สิบ คูณแท่งเทียนก็คือ หนึ่ง วันใช่ไหม ก็คือช่วง ยี่สิบ วันที่ผ่านมานะครับ อันนี้ยังไม่ได้ยังไม่ได้ใช้ในนี้นะ แต่ว่าเราเปิดมาดูอย่างเช่น อาร์ เอส ไอ หรือจะดู oscillator ตัวอื่นที่เราถนัดก็ได้นะครับ อืม เราอาจจะดู oscillator ตัวอื่นที่ถนัด อ่า เดี๋ยวนะ โอเค ตรงเนี้ยเราจะหาจังหวะที่จะเทรดกลับตัวใช่ไหมครับ เราอาจจะดูว่า indicator พวกโมเมนตัมของเราเนี่ย มันอยู่ตรงโซนที่เป็น oversold หรือยังนะครับ อ่า บางทีอาจจะเป็น sto หรืออะไรก็ได้ ถ้ามันอยู่ตรงโซน เช่น oversold พวกเนี้ยนะครับ มันอาจจะเป็น อ่า บริเวณที่ เขาเรียกว่าไงอ่ะ จะ จะว่าเป็นของถูกไหม มัน มันก็ไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์ใช่ไหม ทุกเทคนิคทุกอะไรมันไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์แต่เราก็คาดการณ์ได้ว่า เนี่ย จากช่วงที่ผ่านมาราคามันสวิงแบบเนี้ย เราดูทรงของสวิงนะครับ แล้วลงมาตรงเนี้ยแสดงว่า เอ้ย มันทำ low ใหม่ต่ำลงได้แล้วนะ แล้วมันก็เริ่มมีการเหมือนจะชะลอตัวเล็กๆ เราก็ดูให้พฤติกรรมหลายๆอย่างมันสอดคล้องกัน หรือตรง indicator เองเนี่ย มันก็ใกล้แบบใกล้ๆโซนข้างล่างด้วย ก็มีความเป็นไปได้ที่อาจจะมีคนในตลาดเนี่ยเริ่มมองว่ามันเป็นของถูกมากขึ้นนะครับ อ่า บางทีเราก็อาจจะใช้ดูประกอบแบบนี้ก็ได้นะครับ มันเราต้องตีความหมายของ indicator ให้เป็นนะ ทีนี้เราก็จะจับเรื่องของ multiple time frame analysis เข้ามาใส่ด้วยนะครับ เราอาจจะย่อลงไปดูที่อ่าสัก สี่ ชั่วโมงประมาณนี้ใช่ไหมครับ เราจะย่อลงไปดูที่ สี่ ชั่วโมงว่าที่ สี่ ชั่วโมงเนี่ยเกิดอะไรขึ้นบ้างนะครับ ที่ สี่ ชั่วโมง สี่ ชั่วโมงเนี้ยเราอาจจะเห็นว่าราคาเนี่ยมันทำ low ต่ำลงต่ำลงเรื่อยๆ แต่ว่าช่วง indicator ที่ผ่านมาเห็นปะมันคล้ายๆจะยกขึ้นใช่ไหมครับ แต่ว่าอันนี้ก็ยังไม่มองว่าเป็น divergence ที่ดูดีนะ <laughs> แค่ว่ามันทำ oscillator เนี่ยมันค่อนข้างจะทำพฤติกรรมตรงข้ามกับราคานะครับ ก็อาจจะมองพอจะมองได้ว่าเออมันเริ่มแบบมีความแบบลงไม่ไหวแล้วอะลงแล้วก็แบบทำ low ใหม่ได้แบบไม่ไกลจากเดิมมากเท่าไหร่ อันเนี้ยเราก็ตีความหมายว่าเออจากที่มันเทลงมาแรงๆเนี่ยมันเริ่มแบบแรงแรงขายมันเริ่มอ่อยแล้วเริ่มเหมือนจะมีซื้อขึ้นบ้างแล้วก็เริ่มมีแรงซื้อขึ้นมาอ่ะตรงเนี้ยอ่ะบางทีมันอาจจะยังไม่เป็นพฤติกรรมกลับตัวที่ชัดเจนมากนะครับเพราะว่าเรายังไม่มีเงื่อนไขของเทรนขาขึ้นเกิดขึ้นใน time frame สี่ชั่วโมงเลยถูกป่ะเพราะฉะนั้นการเข้าซื้อเนี่ยในบริเวณเนี้ยอาจจะยังเป็นบริเวณที่เสี่ยงที่ราคาอาจจะแบบแกว่งไปแกว่งมากิน stop loss เผลอๆกลายเป็นการพักตัวไปต่อตามเทรนด์ได้นะครับทีนี้ ก็ถ้าจากที่อันนี้แชร์จากที่ใช้เลยแล้วกันว่าถ้าจะเทรดกลับตัวเนี่ยนะครับ โดยเฉพาะการสวนเทรนด์เนี่ยยิ่งจะต้องดูละเอียดมากกว่าการตามเทรนด์มากขึ้น คือตามเทรนด์ก็ดูละเอียดแหละ แต่ว่าสวนเทรนด์อ่ะมันก็มีโอกาสแบบที่จะถูกอ่ะน้อยลง เพราะว่าแรงของเทรนด์อ่ะมันเป็นแรงที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในตลาดแล้วใช่ไหม ทีนี้นะครับ อ่าโอเค ตรงนี้อาจจะไม่ได้มี divergence อะไรให้เทรดให้ดูนัก ไม่เป็นไร เราดูพฤติกรรมของราคาไปเลยก็ได้ ตรงนี้เราสังเกตไหมว่าราคาเนี่ยเคยทำบริเวณกลับตัวตรงนี้เยอะเลย แสดงว่าตรงนี้เป็นโซนที่เราใช้อ้างอิงเป็นแนวต้านได้ถูกไหมครับ อ่า แล้วทีนี้ราคาเนี่ยยังไม่ทำ high ใหม่พ้นขึ้นไปเลย ยังมีแต่ low ใหม่ต่ำลงต่ำลงใช่ไหมครับ แสดงว่าคลื่นเป็นแบบนี้อยู่ อ่า ตอนนี้เราอาจจะอยู่ในโมเมนตัมย่อยที่เป็นแรงซื้อ แต่ว่าราคามันก็มาจอดตรงนี้แล้ว ทีเนี้ย อืม มันก็มีเทคนิคการเทรดกลับตัวหลายอย่างนะครับ บางคนอาจจะแบบไปคว้านตรงแถวๆข้างล่าง แล้วก็แบบเออได้ราคาดีขึ้นมา อันนี้ก็แล้วแต่ถนัดนะครับ แต่ว่าของของมารินไม่ได้ใช้แบบนั้น เราก็จะรอเงื่อนไขเทรนขาขึ้นเลยใน สี่ ชั่วโมงนี่แหละ สมมุติว่าราคา อันนี้คือเราต้องบอกไว้ก่อนว่ามันอาจจะเป็นไปได้หลาย possibility มากเลยนะครับ มีความเป็นไปได้หลายอย่างนะครับ อาจจะเป็นอ่าราคาเบรกขึ้นมาทำ high ใหม่สูงกว่า high นี้ก่อน แล้วย่อลงมาทำ low ใหม่แล้วขึ้น อ่าเดี๋ยวเราค่อยแบบ อันนี้เราชอบ ผมส่วนตัวผมชอบ break retest ไง เราก็จะรอเทรนขาขึ้นสมบูรณ์ก่อน แล้วค่อยเทรดแบบ break retest โดยใช้จุดสวิงอ้างอิงนะครับ หรือ scenario ที่ สอง ก็คือราคาเขาอาจจะย่อก่อน แล้วค่อยเบรกก็ได้มาทำ low ใหม่สูงขึ้นก่อน แล้วมาเบรกเราก็จะใช้จุด high นี้เป็นจุดอ้างอิง แล้วก็อาจจะรอแบบ break retest แล้วก็ค่อยเข้าซื้อตรงนี้ถูกไหมเนี่ยมันอาจจะเกิดขึ้นได้หลายอย่างนะครับ อย่าคิดแค่ สอง อย่างนะ มันจะมีเคสที่เป็นความเสี่ยงของเราด้วยนะครับ ความเสี่ยงของ break retest ที่ผมเทรดเนี่ย บางทีราคาเนี่ยอาจจะเป็นไปตามที่คิดเลย ลงมาทำแบบนี้ให้ก่อนด้วย แล้วขึ้นไป แล้วก็ลงมาเกิน low นี้อีกก็ช่วยอะไรไม่ได้ <laughs> ก็ต้อง stop loss ไปนะครับ หรือบางทีราคาขึ้นไปทำ high ใหม่ก่อนลงมาทำ low แล้วก็ขึ้นไปอีก อ่ะ แล้วก็ลงมาตรงนี้ที่เรากำลังจะซื้อเลย แต่ดันหลุดลงมา แล้วก็มา stop loss อืม อันนี้ก็เกิดขึ้นได้เหมือนกันนะครับ เพราะว่าเราก็ต้อง keep in mind อยู่แล้วว่าเทรนหลักเนี่ยมันเป็นขาลง ตรงนี้มันอาจจะเป็นการย่อตัวพักตัวแล้วก็หมดแรงตอนที่เรากำลังไปซื้อพอดีก็ได้ ถูกป่ะ แต่ก็มันก็มีโอกาสเช่นกันที่ตรงนี้มันจะกลายเป็น swing low ใหม่ ที่จะกลายเป็นจุดที่แบบราคายิงขึ้นไปอีกไกลเลย เราก็มองว่าคลื่นลูกตรงนี้ที่อาจจะเกิดขึ้นได้เนี่ย มันก็น่าจะมีระยะหรืออ่าโอกาสพอให้เราสามารถแบบเออยอมเสี่ยงนิดนึงเพื่อทำกำไรได้ ก็ต้องดู risk reward ของ trade setup อีกทีหนึ่งด้วยนะครับ อันนี้พอเข้าใจเรื่องการเทรดแบบ reversal แล้วเนาะอ่าเทรดแบบ reversal แล้ว แต่ว่าอ่าถ้าเป็นตามเทรนขอยกอันตรงนู้นเลยแล้วกันนะครับ ถ้าเป็นตามเทรนเนี่ยสมมุติว่าอ่าก่อนหน้า อันนี้เราไม่ต้องใช้ indicator แล้วเนาะ ไม่ได้ดู ดูไหมหรือดู เอาเปิดไว้ก็ได้นะครับ อ่ะ เราเห็นแล้วว่า daily เนี่ยมันเป็นเทรนขาลงลงมาใช่ไหมครับ แล้วทีเนี้ย อ่ะ สมมุติว่ากราฟมันอยู่ตรงนี้นะ อันนี้ขออนุญาตใช้ใช้กราฟย้อนหลังมาอธิบายเนาะ มันเกิดขึ้นแล้วแหละนะครับ แต่ว่าเนี่ยเราก็เห็นแล้วว่าซ้ายมือเนี่ยมีแนวต้านตรงนี้อยู่ แล้วก็อ่าราคาที่เป็น time frame ใหญ่เนี่ยมันเป็นเทรนขาลง เพราะฉะนั้นเราก็เห็นแล้วว่าราคาเนี่ยมันเริ่มย่อตัวขึ้นมาเห็นไหมครับ เริ่มย่อตัวขึ้นมาทำพฤติกรรมขาขึ้น อ่า ขาขึ้นมาเรื่อยๆนะครับ แล้วก็เริ่มตรงเนี้ยเริ่มจะหมดแรงเห็นไหมครับ เริ่มลงมา เริ่มลงมามากขึ้นนะครับ ตรงนี้อาจจะไม่มีจังหวะให้เข้านะ ของผมก็ไม่ได้เข้าเหมือนกันนะครับ แต่ว่าให้ให้สังเกตพฤติกรรมแบบนี้ไว้ว่าเนี่ยความที่แบบพอมันขึ้นมาถึงโซนแนวต้านตรงเนี้ย อ่า แล้วมันก็เป็นแบบโซน high อาจจะเป็นโซน high ได้ตอนนั้นอะณตอนนั้นเราก็ยังไม่รู้ใช่ไหมว่าราคามันจะทำ high ใหม่แถวไหน แต่เรารู้แล้วว่า เอ้ย ราคาเนี่ยมันเริ่มแบบขึ้นไป overbought ข้างบนใช่ป่ะ แล้วมันก็เริ่มเกิดอะไรขึ้น เริ่มมีแบบ อี สองลูกนี้น่าจะ divergence นั่นเนี่ย นี่กับนี่เห็นไหมครับ มันมี divergence มาก่อนแล้ว แต่ว่า divergence ไม่ใช่สัญญาณเข้าออเดอร์นะ divergence เป็นพฤติกรรมที่ indicator มันแสดงให้ดูเฉยๆว่าเอ่ออาจจะมีอาจจะมีการเปลี่ยนทิศทางหรือเปลี่ยนโมเมนตัมของแรงซื้อขายได้นะครับ แล้วเป็นไง เนี่ยบางทีเห็นป่ะเราก็อาจจะเจอแบบนี้ขึ้นมาอีก เออ บางคน divergence ปุ๊บไป sell ไป sell กัน โดนลากขึ้นไปแบบเนี้ยนะครับ ดูกรอบโครงสร้างราคาด้วยนะนะครับ กรอบโครงสร้างราคาคือมันข้างบนเนี่ยมันมีโซนข้างบนอีกอันหนึ่งอ่าเพราะฉะนั้น stop loss เราเนี่ยควรจะอยู่ออกนอกเวทีข้างบนนู้นไปเลยนะครับ ถ้าสมมุติว่าเราจะซื้อ ทีนี้เราก็จะมาหาว่า เอ๊ะ ตรงไหนที่มันจะเป็นบริเวณซื้อที่ เอ้ย บริเวณขายที่น่าจะได้ราคาได้เปรียบนะครับ อ่ะ ส่วนตัวก็คืออันนี้มารินก็จะรอดูว่าราคาเนี่ยเริ่มเปลี่ยนเทรนหรือยังนะครับ เช่น อันเนี้ยราคาลงมาทำอันนี้ใช่ไหม แล้วก็ลงมาเบรก อ่ะ เบรกตรงตรงนี้ได้นะครับ ลงมาปิดใต้ตรงนี้ได้ เราก็จะเห็นแล้วว่าราคาเนี่ยมันเริ่มทำพฤติกรรมของขาลงแล้ว ทีเนี้ยตรงเนี้ยบอกเลยว่า อ่า ตอนนั้นน่ะก็รอที่จะ sell อยู่ แต่ว่ามันไม่มีจังหวะเพราะกราฟแบบทำอย่างเงี้ย ก็เลยแบบเป็นท่าที่เราแบบมองไม่ออกอ่ะไม่ถนัด ซึ่งก็จะบอกไว้เลยว่าทุกเทคนิคก็จะเจออะไรแบบนี้หมดนะครับ เพราะว่าตลาดมัน imperfect เนาะ มันไม่ มันไม่เป๊ะเหมือนในตำราหรอกครับนะครับ แต่ว่าถ้ามันก็จะมีบางครั้งที่มันทำท่าสวยๆให้เราดูแบบทำแบบเนี้ย แล้วก็เบรก แล้วก็มา retest เออ อันเนี้ยให้วาง stop loss ได้ใกล้ๆหน่อย แล้วก็เก็บไปตามเทรนด์ได้ อันนี้คือ trend follow นะครับ ก็จะมีบ้างที่ได้ได้คำแบบนั้นนะครับ ซึ่งใน time frame ใหญ่ๆเนี่ยของผมก็อาจจะเกิดขึ้นได้ไม่บ่อยนะครับ อันนี้เพื่อจะยกตัวอย่างให้ดูเฉยๆว่าเทรด reversal แบบตามเทรนด์นะครับ เมื่อกี้อันแรกเป็นสวนเทรนด์ตอนตอนเทรดจากข้างล่างใช่ไหม อันนี้เป็นแบบตามเทรนด์นะครับ ก็ลองเอาเทคนิคนี้ไปประยุกต์ใช้ดูนะ แล้วก็อย่าลืมทดลองก่อน อย่าเพิ่งเอาไปใช้กับเงินจริงเลย เพราะว่าสิ่งที่มัน work กับผมมันอาจจะไม่ได้ work กับทุกคนก็ได้นะครับ มีหลายวิธีมากในการทำกำไรในตลาด ยังไงก็เอาไป ทดสอบก่อนที่จะไปใช้งานจริงนะครับ อันนี้มาแชร์ให้จากประสบการณ์ แล้วก็เพื่อให้เข้าใจการเทรดแบบ reversal กลับตัวต้องเทรดยังไงนะครับ แล้วเรื่องหน้ารอบหน้าคลิปหน้าอยากฟังเรื่องอะไรอีก หรือว่ามีข้อสงสัยอะไรก็สามารถคอมเมนต์กันเข้ามาได้เลยนะครับ และถ้าชื่นชอบคลิปวิดีโอความรู้แบบนี้ก็ฝากกด subscribe กดไลค์ กดแชร์ให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ